คำพูดของเรามันก็เป็นไปเพื่อการพัฒนาอยากจะพัฒนาประเทศอ่ะ เอ่อไม่ไม่กังวลใจอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นคดีแรกของเราเนาะคดีหนึ่งสองคดีแรก
พิมพ์แทนฤทัยสมาชิกโมกหลวงเข้ารับทราบข้อหา หนึ่งหนึ่งสอง ที่สน.ปทุมวันเจ้าตัวยันไม่รู้สึกกังวล ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา พิมพ์แทนฤทัยสมาชิกโมกหลวงให้สัมภาษณ์หลังมารับทราบข้อกล่าวหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยบอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจให้เซ็นเอกสารอย่างรวดเร็ว คาดว่าน่าจะกลัวมวลชนมาปั่นป่วน เพราะมีการนำแผงเหล็กมาวางกั้น สำหรับคดีนี้ที่ตนเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเป็นคดีที่กลุ่มสปปส.ที่นำโดยนายอานนท์กิ่นแก้วได้มาแจ้งความดำเนินคดีเนื่องจากตนพูดปราศัยที่บริเวณด้านหน้าหอศิลป์เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีหลักฐานเป็นคำถอดเทปการปราศัย ส่วนตัวมองว่าข้อความที่ตนพูด พูดในลักษณะเพื่อการพัฒนาประเทศ ปกป้องประเทศ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย โดยไม่มีเจตนาร้ายกับประเทศไทย คิดว่ายังไงก็รอดคดีนี้ ส่วนตัวไม่มีความกังวลใดๆ แต่เพิ่งเคยโดนคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นครั้งแรก จึงค่อนข้างงงกับกระบวนการซึ่งจะมีความแตกต่างจากกระบวนการมาตราความผิดอื่นๆทั่วไป
เมื่อกี้นี่ถ้าจะไม่ให้เซ็นเอกสารข้างในเลย เรียกแบบว่ารีบให้ออกมาเร็วๆเลยเมื่อกี้ <laughs> งงเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้คือ ไปไปถึงขั้นตอนไหนละ ข้างในอ่ะขั้นตอนเนี้ย
ก็ เหมือนเพิ่งให้เซ็นเอกสารนะคะ
อ๋อเพิ่งรับทราบ
ใช่ แล้วก็ เอ่อ ตอนแรกมีการประสานกันว่าแบบ เออเรา อยากมาบ่ายเนาะ เพราะว่าตอนเช้าเราไม่ค่อยสะดวก แต่ว่า มาบ่ายเขากลัวฝากขังแล้ว ไม่ทัน ต้อง ต้อง ต้องนอนอะไรเงี้ย ก็เลยให้มาเช้า พอให้มาเช้าเมื่อกี้ก็รีบเลยค่ะ รีบจัดการเอกสารอะไรให้เลย แล้วก็รีบให้ออกมาเลย <laughs> งงว่างงอยู่เหมือนกัน
เขาก็คงกลัวมวลชนมามาเพิ่มอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะดูจากการตั้งแนว <laughs> ตั้งรั้ว งงมากว่าเรามากับตุ๊กตาน้อยอีกหนึ่งตัว แต่ตั้งรั้วมาเต็มที่มาก
เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นกับพิมพ์ครับที่มาวันนี้ครับ
เอ่อ เราพูดถึง เราพูดถึงผู้แจ้งได้ไหมนะ ได้เนาะ เอ่อ ทางสปปสอะค่ะ คุณอานนท์ปิ่นแก้ว ไปแจ้งคดีหนึ่งหนึ่งสองเราค่ะ ตรงเคสหน้าหอศิลป์วันที่สิบสี่ เอ่อ มันก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยค่ะ เขาก็ขอเทปมาเนาะ แล้วก็ ดูแล้วเราก็คำพูดของเรามันก็เป็นไปเพื่อการพัฒนา อยากจะพัฒนาประเทศอ่ะ
กังวลใจไหมครับเรื่องการโดนคดีมาตราหนึ่งสองครั้งนี้ครับพี่
เอ่อไม่ไม่กังวลใจอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นคดีแรกของเราเนาะคดีหนึ่งสองคดีแรก ก็เลยยังงงๆเรื่องของ เอ่อกระบวนการอยู่ เพราะว่ากระบวนการมาตราหนึ่งสองมันค่อนข้างแตกต่างจากกระบวนทั่วไปนิดหน่อย อย่างวันนี้ก็ รีบให้เรามาก ยังไม่ได้แจ้งอะไรนะคะ อืม ยังไม่ได้แจ้งว่าจะยังไงต่อ
พิมพ์รู้จักทิวากรวิถีตนไหมครับ ที่เขาใส่เสื้อเราหมดศรัทธาครับ
อ่ามีเพื่อนร่วมกันใน Facebook อยู่ค่ะ
อันนั้นขนาดใส่เสื้อแรงกว่าพิมพ์ยังรอด ขอให้พิมพ์รอดนะครับ
อ่าคิดว่าคิดว่ายังไงก็รอดค่ะ เพราะว่า คำพูดความปราศัยเราก็เป็นไปเพื่อการแบบอยากจะปกป้องประเทศพัฒนาประเทศ พัฒนา คุณภาพชีวิตของคนไทยอยู่แล้วอะเนาะมันก็เป็นไปด้วยเจตนาที่เราก็ไม่ได้เจตนาร้ายกับประเทศอะ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด